สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ summer แล้วนะคะ หน้าร้อนมาถึงแล้วได้เวลาที่เราจะออกไปเผยผิวเที่ยวทะเล แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดบิกินี่โชว์ผิวกันแล้วนะคะ วันนี้ไอตาเนี่ยมีเคล็ดลับบำรุงผิวแล้วก็ดูแลผิวยังไงให้ผิวเนียนกระจ่างสวยทั่วทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวที่ขาวหรือว่าผิวที่เข้มเนี่ยเราก็สามารถทำให้เขาเนียนกระจ่างใส แล้วก็ดูมีออร่าสวยทั่วตัวได้เท่ากันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ผิวเราเนี่ยเนียนสวยอย่างสม่ำเสมอเนี่ย คือเราก็ต้องขัดผิวนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขัดด้วยเกลือขัดผิว ขัดด้วยมะขามขัดผิว หรือว่าขัดด้วยอะไรก็ตามเนี่ย เพราะว่าการขัดผิวเนี่ยเขาจะทำให้เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วก็ตายแล้วเนี่ยนะคะ ได้หลุดออกไป แล้วก็เวลาเราบำรุงใหม่แล้วทาครีมอะไรเข้าไปเนี่ยก็จะได้บำรุงอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกว่าเอาอะไรขัดดีไอตาก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยจ้า เป็นมะขามขัดผิวนะคะ ตัวนี้มีขายที่เซเว่นนะคะ ราคาถูกมากๆ 49 บาทเอง เขาจะเป็นมะขามแล้วก็ผสมกับพวกน้ำผึ้งนะคะ ก็คือนอกจากขัดให้ผิวสะอาดแล้วเขายังช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม แล้วก็ช่วยขจัดพวกเซลล์ผิวเก่าตายแล้วเล็กๆน้อยๆเลยพวกเนี้ยค่ะ หลุดออกไปได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยขัดแล้วผิวเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ผิวดูกระจ่างใสก็เน้นขัดในบริเวณที่ผิวเข้มหรือว่าผิวคล้ำนะคะ จุดไหนที่โดนแดดเยอะอย่างไอตาเนี่ยบางทีช่วงแขนช่วงหัวไหล่ตรงเนี้ยจะเข้มกว่าส่วนอื่น เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จุดที่เราบางทีใส่เสื้อแขนกุดใส่เสื้อแขนสั้นแล้วตรงนี้มันก็จะดำช่วงหน้าอกช่วงตัวเนี้ยมันก็จะขาวกว่าใช่ไหมคะก็ใช้ตัวเนี้ยเน้นขัดบริเวณที่มันสีไม่สม่ำเสมอสีเข้มกว่าตัวอื่นนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่อาตาแนะนำนะคะ นี่เลยเจลขัดขี้ไคลระเบิดนะคะ นี่ขี้ไคลกระจุยนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้เนี่ยเราบีบออกมาให้ใช้ก่อนที่เราจะอาบน้ำก่อนที่ตัวจะเปียกนะคะ แล้วเราก็ขัดวนๆๆๆลงบนผิว แล้วมันก็จะออกเป็นแบบขี้ไคลแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นขี้ไคลหรอก มันเป็นพวกคราบครีมคราบโลชั่นที่เราทาทิ้งไว้ แล้วก็ยังเกาะอยู่บนผิว เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยบางทีมันออกได้ไม่หมดนะคะ เราใช้ตัวเนี้ยขัดให้ทั่วตัวเลยนะคะ มันก็จะหลุดออกมา แล้วมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยสะอาดจริง ๆนะคะ เวลาที่เราทาครีมบำรุง ทาครีมกันแดดอะไรในขั้นตอนต่อไปเนี่ย มันก็จะบำรุงได้ดีมากขึ้น ตัวนี้ก็เหมาะมากๆ ราคาถูกแค่ 49 บาทที่เซเว่นนะจ๊ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ หลังจากที่เราได้ขัดผิวเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะ เราก็ต้องดูแลและปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดนั่นเองนะจ๊ะ บอกเลยว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ห้ามลืมนะคะ ในมือของไอตาเนี่ยเป็นของน้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาทำแบบแพ็กเกจมาใหม่ออกมาสวยมาก มีทั้งหมด 3 สูตรเยอะมากๆเลยนะคะ ม่วง ส้ม แล้วก็เขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรไหนเป็นยังไง แพ็กเกจใหม่ของเขาเนี่ยนะคะ สวยมากๆเลยนี่ ดูทันสมัยสวยงาม อันนี้ในมือของไอตาเนี่ยเป็นแบบสำหรับผิวกายนะคะ นอกจากนี้เขายังมีสำหรับผิวหน้าอีกด้วย เจ้าตัวหลอดเล็ก 3 อันนี้ก็คือสำหรับผิวหน้านะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นสูตรขายดีของเขาเลยนะคะ สูตร fruity ของน้องนะคะนะ ก็จะมีทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าเลยนะคะ เลือกใช้ได้ตามเหมาะสมไอตาแนะนำนะคะ ว่าเวลาทาครีมกันแดดเนี่ยไม่ว่าผิวหน้า หรือว่าผิวกายก็สำคัญเหมือนกันนะ เราจะทาเฉพาะแค่ผิวหน้าอย่างเดียว หรือว่าทาเฉพาะผิวกายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแดดเวลามันทำลายผิวเนี่ยมันไม่ได้เลือกนะคะ ว่าจะทำลายผิวอะไรมันทำลายผิวเราทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสำคัญมากจริงๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่น fruity เป็นตัวขายดีตลอดกาลของเขาเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองๆเนื้อจะเข้มข้นแต่ว่าเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยผิวจะดูกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยบีบออกมาแค่นิดเดียวทาได้เยอะมากเลยนะคะ นี่ดู ใครที่มีปัญหาเวลาเจอแดดแล้วผิวหมองคล้ำดูไม่ค่อยกระจ่างใสดูไม่ค่อยมีออร่าตัวนี้เนี่ยเวลาทาแล้วผิวก็จะดูกระจ่างใสขึ้นมานะคะ เหมือนเป็น BB ทาตัว BB ทาหน้าได้ประมาณหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ SPF 50 PA บวกบวก UVA UVB นอกจากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วนะคะ เขายังช่วยฟื้นฟูผิวแห้งเสียนะคะ ช่วยลดริ้วรอยอีกด้วย แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยค่ะ ทาแล้วผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วย สูตรที่2นะคะ สีเขียวก็คือสูตรสาหร่ายนั่นเอง ตัวนี้นะคะ หลอดใหญ่ก็จะเป็นสำหรับผิวกาย หลอดเล็กสำหรับผิวหน้าเหมือนกันค่ะสำหรับสูตรสาหร่ายเนี่ยไอตาแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่ผิวกายแห้งนะคะ หรือว่าคนที่มีอายุหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วนะคะ เขายังเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวแบบแน่นๆเน้นๆอีกด้วย ตัวนี้เนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อออกสีเขียวหน่อยๆค่ะ เจ้าสูตรสีเขียวสูตรสาหร่ายเนี่ยนะคะ เนื้อจะเกลี่ยง่ายมากๆ เพราะว่าเขาเน้นเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ เวลาเกลี่ยเนี่ยก็จะเกลี่ยง่ายมากๆ ทาลงบนตัวบนผิวแล้วนะคะ จะทำให้ผิวดูมีออร่ากระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองนี่สังเกตว่าพอเวลาทาปุ๊บผิวเราดูกระจ่างใสมากขึ้น จะได้ไม่ต้องทาแบบว่า 2 รอบ 3 รอบนะ บางคนที่อยากจะแต่งตัวใส่ชุดบิกินี่สวยๆ ออกไปถ่ายรูปสวยๆ กันแดดก็ต้องทา BB ทาตัวก็ต้องทา แต่ตัวนี้เนี่ยนะคะ ขั้นตอนเดียวจบเลยทั้งปกป้องผิวด้วย แล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิว แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสด้วย และสูตรสุดท้ายนะคะ สีม่วงตัวนี้ถูกใจไอตามากๆเลย เป็นสูตรมังคุดนั่นเองนะคะ หลอดใหญ่สำหรับผิวกายและหลอดเล็กสำหรับผิวหน้านะคะ ตัวนี้ที่ถูกใจมากๆ เพราะว่าเขามี antioxidant นะคะ ช่วยชะลอความแก่ของผิวนั่นเอง อย่างไอตาเนี่ยเฮ้ยอายุ 27 แล้วอีกหน่อยมันจะ 30 แล้วไอตาค่อนข้างใส่ใจกับการใช้ skincare ที่ช่วยเรื่องการชะลอความแก่ของผิวนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ดูเด็กมากขึ้นนะคะ วันนี้ไอตาก็ใช้สูตรสีม่วงทาหน้าในวันนี้นะคะเขาจะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็เกลี่ยง่าย เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เวลาเราเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถแต่งหน้าต่อได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหา make up ไหลเยิ้มหรือว่าแต่งหน้าต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าสาวๆสมัยนี้จะให้ทากันแดดอย่างเดียวไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้เนาะเราต้องถ่ายรูปเราต้องดูสวยใช่ไหมล่ะสำหรับเนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวปนๆสีม่วงเล็กน้อยนะคะ ตามสูตรมังคุดเลย ทาไปเลยให้ทั่วตัวนะคะ จะทาเยอะทาน้อยแค่ไหนก็ไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนะคะเขาเนี่ยไม่ติดขนด้วยเวลาทาแล้วเนี่ยทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะสะดวกมากๆเลยบางทีเราแบบอยากจะทำให้ผิวดู กระจ่างใสดูผ่องๆเนอะแต่ว่าดันไปเจอที่แบบเกลี่ยแล้วติดขนเป็นเส้นๆก็ไม่สะดวกแต่ตัวนี้เนี่ยเกลี่ยแล้วดูเนียนมากๆเลยค่ะลองเทียบข้างนี้ไม่ได้ทานะแต่ข้างนี้ทาแล้วก็จะดูกระจ่างใสขึ้นมานะคะและที่ตาชอบมากๆสำหรับสูตรมังคุดเนี่ยนะคะเขาช่วยลดจุดด่างดำของผิวอีกด้วยบางทีตาเนี่ยเป็นคนชอบออกแดดเนี่ยโหหัวไหล่ดำหมดเลยนะคะโดนแดดเนี่ยทำร้ายเนี่ยอาจจะทำให้เกิดพวกจุดด่างดำอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะทำให้ผิวดูไม่ค่อยเนียนนะคะตัวนี้เนี่ยใช้ทาแล้วลดจุดด่างดำแล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นนั่นเองสำหรับครีมกันแดดทั้งผิวกายและผิวหน้าของน้องนะคะนะคะน้องนะคะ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 ทั้งสองตัวเนี่ยราคา 450 บาทราคาเท่ากันทั้งสองอันเลยนะจะได้ไม่ต้องจำถูกจำผิดว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ใช้ดีมากๆนะคะกันน้ำกันเหงื่อทาแล้วลงไปว่ายน้ำหรือว่าเล่นน้ำเนี่ยก็ปกป้องผิวได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราปกป้องผิวโดยการทากันแดดไปแล้วนะคะ อย่าลืมว่าหลังจากที่ออกแดดแล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอแดดเปรี้ยงๆนะคะ ผิวเราก็จะร้อนเราต้องมีการดูแลผิวหลังจากออกแดดก็คือการทาอะโลเวราเจลนั่นเองตัวนี้นะคะตาซื้อมาจากวัตสันนี่ยังมีป้ายชิ้นที่2 1 บาทอยู่เลยนะคะสวยด้วยต้องประหยัดด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคาที่เบามากๆไอตาจะมีเก็บไว้ตลอดนะคะ เพราะว่านี่เป็นคนชอบว่ายน้ำชอบออกแดดชอบเที่ยวทะเล แล้วเวลาที่เราไปโดนแดดเยอะๆเนี่ยผิวมันจะร้อนแล้วก็บางคนเนี่ยถึงขั้นไหม้ถึงขั้น burn เลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ให้ทาผิวหลังจากออกแดดค่ะ เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวให้ผิวเนี่ยมีความเย็นมากขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่ผิว burn หรือว่าผิวแห้งเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยกลับสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้รวดเร็วมากขึ้น ลดอาการแสบคันบวมแดงนั่นเองค่ะ ตัวนี้สำคัญมากๆควรมีติดบ้านไว้ เพราะว่าราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ แถมบางที่เนี่ยแบรนด์เนี่ยก็จะมีเนี่ยโปรชิ้นที่ 2 1 บาทอะไรตามร้านตามวัตสันหรือว่าตามร้านยาก็มีขายเหมือนกันนะคะ ใครที่ไม่ได้ออกแดดเนี่ยอย่างน้อยก็ควรมีติดไว้นะคะ เพราะว่าตัวอะโลเวราเจลเนี่ยเขาเองเนี่ยก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวเติมน้ำให้กับผิว ใครที่ไม่ชอบทาครีมหรือว่าโลชั่นที่เนื้อเหนียวๆเนี่ยใช้เป็นอะโลเวราเจลได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลใสๆเวลาทาเนี่ยก็จะเย็นๆบนผิว ทาแล้วก็จะสบายผิวดี แล้วก็ซึมซาบได้รวดเร็วด้วยค่ะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิวนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายใครที่อยากจะมีเทคนิคที่ใส่ชุดบิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปออกมา ผิวดูเงาเงา glow glow สวยๆตาแนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือการปัดไฮไลท์ <laughs> ไฮไลท์อะไรที่เราปัดบนหน้านั่นแหละเอามาปัดบนตัวได้แบบผงก็ได้แบบครีมก็ดี แต่อยากจะบอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเปลืองหรือเปล่า เอาเครื่องสำอางมาทาบนหน้า เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เราใช้เป็น oil ทาผิวได้ค่ะ นี่แบบนี้เลยนี่ oil Johnson Baby Oil ทาผิวเนี่ยแหละ สามารถทาผิวให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้แล้วนะคะ เขายังทำให้ผิวเนี่ย มีความเงานะคะ โดยเฉพาะใครที่ผิวแทนอย่างเงี้ยตาเนี่ยผิวดูแบบผิวเข้มอยากจะเพิ่มความเงาให้กับผิวเพิ่มความเลื่อมเลื่อมมาเลืองมาลังเวลาเราถ่ายรูปออกมาผิวมันจะดูเงาแล้วก็ดู healthy ดูสุขภาพดีนะคะ oil ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่พวกนางแบบเขาชอบใช้กันเนอะถ้าเราไม่ได้มีงบจะไปซื้อพวกแบบว่าไฮไลท์ทาตัวแบบครีมที่ขวดเป็นพันอะไรแบบนั้นไอตามองว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันมันก็อาจจะสิ้นเปลืองเราใช้เป็น oil แบบนี้ดีกว่าค่ะเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นของที่เรามีอยู่แล้วในห้องน้ำบางคนอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าซื้อเนี่ยมันก็จะราคาไม่แพงนั่นเองนะคะแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอีกด้วยเขาจะเป็น oil น้ำใสๆแบบนี้นะคะแล้วเวลาเราทาลงบนผิวเนี่ยผิวมันก็จะเพิ่มความเงาเห็นไหมแล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะเพิ่มความเงาแล้วมันจะดูเหมือนแบบผิวสุขภาพดีผิวดูมีน้ำมีนวลผิวมันจะไม่ดูแห้งๆกังๆนะคะนี่คือเทคนิคที่ว่าทำไมที่เราดูพวกแบบว่านางแบบใน Instagram ที่แบบใส่ชุดบิกินี่ทำไมผิวเขาดูเงาจังวะเขาใช้ oil แบบนี้เนี่ยแหละค่ะไม่ต้องไปซื้อแบบแพงๆเนี่ยแหละเงาเลยไหม ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนเรียบกระจ่างสวยทั้งทั่วตัวนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการขัดผิวให้สีผิวสม่ำเสมอนะคะการปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยครีมกันแดดการดูแลผิวหลังออกแดดให้ผิวไม่แห้งกร้านนะคะและสุดท้ายก็คือการทา oil ให้ผิวเนี่ยมีความเงาสวยเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะดูเนียนสวยสม่ำเสมอกันทั่วร่างเลยทีเดียวนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาเทคนิคพวกนี้เนี่ยไปใช้จริงกันนะคะให้ถ่ายรูปออกมาซัมเมอร์นี้ต้องสวยกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้ตาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ